อุ้ย <laughs> มาพบกับ อี พี ของครูนิมนต์ อี พี สุดท้ายแล้วนะคะ อุ้ย อุ้ย เริ่มมา เริ่มต้นมาก็รู้แล้วนะคะ น่าจะเป็นเรื่องคำ คำอุทานเนาะ โอเคนะคะ มาพบกับ อี พี สุดท้ายของเรื่องคำเจ็ดชนิดนะคะ ก็คือคำอุทานนะคะ คำอุทานก็อุ๊ยว้ายตายโว้ยนะคะ อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่หว่าประมาณนี้นะคะ อ่ะ สวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะ คุณครูพรนิมนต์นะคะ มาพบกับ อี พี ที่เจ็ดแล้วนะคะ เรื่องคำอุทานแท้นะคะ คำอุทานนะคะ คือคำที่บ่งบอกอาการใช่ไหมนะคะ รายการของเราก็คือ <laughs> ลืมบอกรายการภาษาไทยเจ็ดนาทีกับคุณครูพรนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้เราไปเริ่มเรียนกันได้เลย อ่านักเรียนคะ เอาเฮ้ย ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะ เอา เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย อุ๊ย ไว้ตายแล้วนะคะ คำพวกนี้คือคำอะไรคะ เรากำลังเข้าสู่บทเรียนคำอุทานนะคะ อ่ะ มาดูคำอุทานนะคะ คำอุทานเป็นอะไรบ้าง ความหมายของคำอุทานก็คือคำที่เราเปล่งออกมาค่ะ โดยที่เราไม่คำนึงถึงความหมายเลย คือเราเน้นการแสดงอารมณ์มากกว่า คือผู้พูดเนี่ยพูดออกมาโดยที่ผู้พูดไม่รู้ว่าผู้พูดพูดอะไรนะคะ บางทีอาจจะไม่มีสติในการพูดก็ได้ เช่น เอาเฮ้ย อุ๊ย ว้าย ตายแล้วนะคะ ก็เหมือนของตกนักเรียนบอก อุ๊ย ของตก ประมาณนี้นะคะ แต่คำอุทานเนี่ยจะมีคำหยาบคายหลุดออกมานักเรียนอย่าพยายามพูดนะคะ มันไม่ดีเนาะ อ่ะ มาดูดีกว่านะคะ ชนิดของคำอุทานนะคะ มีสองชนิดด้วยกัน หนึ่งคือคำอุทานบอกอาการ และสองคำอุทานเสริมบทนะคะ อ่ะ มาดูคำอุทานบอกอาการก่อน คำอุทานบอกอาการก็คือคำที่แสดงอาการต่างๆ เวลาเราเอ่อพูดออกมาเนี่ย เช่น ดีใจ เย้ เสียใจ ตกใจ อุ้ย ประมาณนี้นะคะ หรือประหลาดใจ ว้าว นะคะ เอะโอย อะแห่โอ อนิจจา แหม วาย วุ้ย วุ้ย วาย ประมาณนี้นะคะ อ่ะ โอเค เช่นคำว่า ตัวอย่างนะ <laughs> ตัวอย่าง อันนี้ไม่ยากเนาะ นักเรียนน่าจะได้ แหม หล่อจริง เจอผู้ชายเดินผ่าน อุ๊ย แหม หล่อจริงนะคะ เฮ้ย อย่าเดินไปทางนั้น ก็เหมือนแบบบอกเตือนประมาณเนี้ย โธ่ หมดกัน แสดงอาการอะไรลูก ผิดหวังเบาๆเนาะ ผิดหวังเบาๆ ผิดหวังไม่เยอะ ผิดหวังเบาๆนะ โอเคนะคะ ชนิดของคำอุทานต่อนะคะ คำอุทานเสริมบทเนาะ คำอุทานเสริมบทหรือคำเป็นคำสร้อย คำเสริมบทเนี่ยให้มันสละสลวยมากยิ่งขึ้นนะคะ คำอุทานเสริมบทเนี่ยก็จะมีเช่น โอ้สีสวลักษณ์ล้ำแลโฉมเอย อะไรพวกนี้นะคะ หรือคำที่อยู่ในเอ่อพวกหมวดหมู่ของโครงลูกกนิษฐ์นะคะ จะมีคำที่เป็นคำอุทานเสริมบทอยู่ด้านหลังนะ เฮย เออ แล อะไรพวกนี้นะคะ ดีรือ นา อะไรพวกนี้นะคะ เดี๋ยวเด็กประถมเราไม่ค่อยเจอหรอก เราจะเจอที่เด็กมัธยมเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปรอเจอตอนเรียนมัธยมเนาะ เอาจำไว้เฉยๆเนาะว่ามีคำอุทานเสริมบทเนาะ อ่ะ มาดูนะคะว่าจริงๆแล้วชนิดของคำอุทานเนี่ยที่เป็นคำอุทานแสดงอาการเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะเช่นตกใจ อุ๊ย ว้าย แหมตายจริงโอ้กะเออหรือถ้าเป็นฝรั่งเขาจะพูดว่าอะไรลูกโอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมากอ่ะไม่ใช่ <laughs> โอ้พระเจ้าประมาณนี้ใช่ไหมของเราไม่เป็นโอ้พระเจ้านะเราไม่ใช่เออเราไม่ได้นับถือศาสนาคริสต์เนาะโอเคนะคะประหลาดใจ เอ๊ะ หือเฮ้อแบบ ฉันได้เกรดสี่วิชาภาษาไทยได้ไงเฮ้อประมาณเนี้ยนะคะรับรู้เข้าใจอ๋ออืมอ๋อประมาณนี้นะคะอ่ะเจ็บปวดเจ็บปวดโอ๊ยอุ๊ยอุ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเจ็บประมาณเนี้ยนะคะอันนี้ก็คือเอ่อคำอุทานที่บ่งบอกความเจ็บปวดนักเรียนครูรู้ว่านักเรียนคงนั่งขำอยู่ที่บ้านแน่ๆเลยว่าแบบปกติเจอครูที่โรงเรียนนะครูไม่ใช่แบบนี้เลยนะคะว่าทำไมในวิดีโอทำไมครูดูใจดีใจดีเนาะไอ้ปหกมันบอกแบบนี้อะดูต่อไปนะคะน่าสงสารเห็นใจนะคะเราจะบอกว่าไงมั่งโธ่เอ้ย หมาน้อยไม่น่าเลยโธ่นักเรียนไม่น่าสอบได้เกรดศูนย์วิชาภาษาไทยเลยพุทโธอนิจจาประมาณนี้นะคะอ่ะต่อไปร้องเรียก เฮ้ย เฮ้นี่เฮ้ยเธอมานี่สิมานี่มานี่เฮ้ยมาตั้งใจเรียนดิมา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 อย่าโดดเรียนอ่ะประมาณนี้นะคะอ่ะดูต่อโล่งใจนะอุ้ยสอบผ่านแล้ววิชาภาษาไทยอุ้ยครูพรนิมนต์ให้ผ่านแล้ว ฮ่า อืมประมาณนี้นะคะหรือโกรธเคือง ชี้ชี้ มัทนาที่เช่าเล่ชี้ชี้ช่างจำนันจาอันนี้ท้าวสุเทพบอกนะคะเรียนของมห้าบังเอิญว่ามัธเอ่อมัธยมเขาเรียนเนี่ยประถมไม่ได้เรียนแต่ครูจำได้นะคะอ่ะหรือโกรธเคืองแหมไม่ชวนเลยนะไปตลาดเนี่ยประมาณนั้นนะคะอันนี้ก็คือคำอุทานที่แสดงอาการเนาะมีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหมอ่าคำอุทานเสริมบทมีตัวอย่างเนาะอันนี้ของปสามเนาะปสามปสามเด็กเอ๋ยเด็กน้อยความรู้เรายังด้อยเร่งศึกษาจำได้ไหมคะสัตว์อะไรเอ่ยไม่มีหัวกบเอ่ยทำไมถึงร้องกบมันร้องเพราะฝนมันตกประมาณนี้ป่ะ <laughs> ครูร้องไม่เป็นนะคะอันนี้ก็คือคำอุทานที่เอาไว้เสริมบท อี พี นี้มันเป็น อี พี ที่ตลกอะไรขนาดนี้นะคะไม่รู้ว่านักเรียนตลกไหมแต่ครูตลกตัวเองมากเลยนะคะอ่าชนิดของคำอุทานต่อ นี่อุทานเสริมบทที่เราชอบพูดอะค่ะ ไปไหนไปวัดวาอารามนี่นี่นี่เดินข้ามถนนระวังรถระวังลานะลูกนี่นี่อยู่บ้านอ่านหนังสือหนังหาบ้างนะอย่ามัวแต่เล่นเกมนะคะนะคะ แต่งตัวไปข้างนอกนะใส่ผ้าผ่อนท่อนสบายให้มันเรียบร้อยนะแต่ความเป็นจริงเนี่ยใส่ใส่สบายปะไม่มีใครใส่แล้วครูยังไม่ใส่เลยนักเรียนนะคะโอเคค่ะ ชนิดของคำอุทานต่อนะคะอุทานเสริมบทนะคะนะคะเดี๋ยวนี้มือไม้สั่นไปหมดมือไม้มือไม้จริงมืออย่างเดียวไม่มีไม้เนาะนะคะคนเขาพูดไปเรื่อยต่อมานะคะหนังสือหนังหาหัวหลักหัวตอนี่เธอเข้ามาในห้องอย่าคุยกันเสียงดังนะอย่าเห็นครูหัวหลักหัวตอนะเว้ยอะไรประมาณนี้นะคะ ต่อมาแสดงความรู้สึกของผู้พูด ตายจริงฉันลืมเอากระเป๋าตังค์มา โธ่เธอคงจะหนาวมากเลยสินะหมาน้อยนะคะเอ๊ะใครเอาของวางมาโต๊ะฉันเนี่ยประมาณนี้นะคะค่ะเอ่อสร้างน้ำหนักของคำก็เช่นเดียวกันนะคะอ่ะอ่ะสร้างน้ำหนักของความคือถ้าสมมุติเราจะไปหางานเนี่ยนะคะตามตัวอย่างนี้เลยนะคะเราจะเพิ่มน้ำหนักของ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 ข้อความยังไงเช่นเธอเมื่อไหร่เธอจะหางงหางานทำสักทีนึงเนี่ยมัวแต่ขอเงินแม่นั่นแหละนะคะประมาณนั้นนะคะอ่ะหรือคำในบทประพันธ์เมื่อกี้ก็คือเหมือนพูดซ้ำไปซ้ำมาเนาะแต่นักเรียนก็ให้นักเรียนรู้ไงว่าหน้าที่ของคำเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะคะแมวเอ๋ยแมวเหมียวมดเอ๋ยมดแดงกอเอ๋ยกอไก่ขอไข่ในแล้วละขอขวดของเราประมาณนี้นะคะอ่ะคุณครูเขาบอกว่าอะไรคุณครูเขาบอกว่าไหนลองยกบทเพลงที่มีคำอุทานหน่อยสิจ๊ะมีเพลงอะไรบ้างเฮ้ยเธอทำไมตัวเธอจึงดำดำอมแม่งามคำดำเป็นดินสอขนาดสองบีเหมือนครูเลยครูก็ดำดำเนี่ยให้ดูดูผิวครูนะคะหน้าครูขาวขาวนะคะโอเคนะคะต่อไปเราจะไปเรียนเรื่องคำเรื่องวลีประโยคหรือพยางค์อะไรพวกนี้นะคะใน อี พี ถัดไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะเรื่องคำเจ็ดชนิดก็ปิดฉากลงด้วยที่คำอุทานด้วยดีนะคะอ่ะสำหรับวันนี้คุณครูพรนิมนต์ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย